สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะใช้ได้นะคะ คลิปเมื่อคืนนี้เสียดายมากๆ เพราะว่าอัดไปจนจบแล้วตัดต่อเรียบร้อยแล้ว เสียงหายจ้ะ เสียงหายตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่การอัดคลิปเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะไม่เสียงหายนะจ๊ะ กลับมาใช้ไพ่ เอ่อ Adventure Time นะคะ คราวนี้เพราะว่าเห็นแบบว่าไม่ มันเป็นไพ่ที่ยาก มันเป็นไพ่ที่อ่านยากพอสมควร ดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้กับคนที่เพิ่งเริ่มอ่านนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะต้องมีคนที่แบบมีประสบการณ์การอ่านไพ่ ผู้อ่านผู้พยากรณ์ ผู้อ่านไพ่มา มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ แล้วมันเป็นการ์ตูนของอเมริกันเนาะ เออ มันก็น่ารักดี <laughs> แพทไม่รู้หรอก พอดีว่าแฟนแพทบอกว่า เอ้ย มันเป็นการ์ตูนของอเมริกันนะ อะไรอย่างเงี้ย แพทก็เลยเอา กะว่าวันนี้จะเอามาอ่านให้เพื่อนๆ แล้วก็ตบท้ายด้วย ตบท้ายไปเลยนะ ด้วย Angel Answer เพราะว่าหลายๆคนชื่นชอบ เพราะมันมัน มันเหมือนกับเป็นไกด์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใช้ Angel Answer มาเป็นตัวปิดจบใน ใน ในคลิปนี้นะจ๊ะ สำหรับใครที่ต้องการจุดเทียนมหามงคลอย่าลืมนะเพื่อนๆ พรุ่งนี้คือวันสุดท้าย พรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกา ปิดรับวันเที่ยงคืนนะคะทำไมสำคัญที่สุดวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกา เพราะมันเป็นวันเกิดแพทเอง เย้ <laughs> ไม่ต้องถามอายุนะ เดี๋ยวแก่ <laughs> นะคะ ก็เป็นวันเกิดแพทนะคะ แล้วก็เลยเป็นวันที่สำคัญ ดังนั้นเนี่ย ใครต้องการจุดเทียนมหามงคลให้ชีวิตปัง ชีวิตรุ่งโรจน์ แล้วก็เป็นมาได้ทุกสายนะคะ สายเงินทอง หรือว่าสายแบบว่าอยากได้พวกความรักที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะว่ามันมีเทียนหลายรูปแบบมากๆ แล้วก็เป็นการหนุนดวง คือแบบบางคนดวงตก บางคนปลายปีแล้วดวงตก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะจ๊ะ แล้วสำหรับใครที่เป็นสายน้ำมันว่านเนี่ย ขาดไม่ได้ที่จะพูดถึงแล้ว พูดถึงนะ ในทุกๆคลิปนะจ๊ะ เครือเขาหลงสำหรับเรื่องการเงิน การงานการเงินตัวเนี้ยดีมาก ใครที่ทำงานพวกข้าราชการอะไรพวกนี้ก็ดีนะ ต้องการเงินเดือนขึ้น ต้องการพวก อ่า เขาเรียกอะไร อ่า ตำแหน่งขึ้น เงินเดือนขึ้นเนี่ย ต้องมีตัวนี้ติดกระเป๋าเอาไว้ เดี๋ยวแพททาให้ดูเลย เพราะว่าแพทชอบทาตัวนี้มากๆเหมือนกัน เพราะว่าอยากได้เงินขึ้น อยากได้เงินเยอะ <laughs> ทาที่จุดตำแหน่งกลางหน้าผากนะคะ ทำไมต้องจุดทาตรงนี้ เพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็น ตาที่สามของเรานะ แล้วไม่เป็นสิวด้วยเห็นไหม ผิวแพทอะไม่เป็นสิวเลยนะ แล้วก็ซึมเร็วมากๆ อีกอันหนึ่งคือตัวว่านดอกทองตัวนี้เป็นสายขาวนะจ๊ะ แล้วก็ทาเหมือนกันกับว่านเครือเขาหลงเลย ใครอยากได้ทั้งความรักที่ดีและการเงินที่ดีก็เอาไปเลยทั้งคู่นะคะ แพ็คคู่ แต่ถ้าใครต้องการเรื่องความรักเนี่ย สายขาวแล้วก็ตัวว่านเนี่ยเห็นไหมจัดเต็มอยู่ข้างในเลย เต็มขวดเลย ตัวพุทธคุณแล้วก็ทำผ่านพิธีมาอย่างดีจริงๆ ดังนั้นเนี่ยช่องของเราจะต้องมีตัวสองตัวนี้คู่กันตลอดเลยนะจ๊ะ แล้วสำหรับใครที่ชอบแนวสีผึ้งก็มีนะ สีผึ้งตัวนี้ดีมากๆ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเห็นไหมเพื่อน ไม่เป็นหืน ตั้งไว้แล้วก็ยังหอม บางบางที่เนี่ยตั้งไว้แป๊บเดียวน้ำมันละลายนะ อันนี้ตั้งไว้เป็นปียังหอมมากๆอยู่เลยนะคะ หอมแบบว่าอบร่ำนิดนึงนะสำหรับใครที่เป็นสายน้ำหอมพลาดไม่ได้สำหรับตัวนี้คือน้ำหอมพระแม่รัศมีใครชอบเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเรียกความรักที่ดีเมตความเมตตาที่ดีจากเจ้านายหรือว่าจากคนรอบข้างคนที่เกลียดเราก็ได้นะคนที่มันแบบว่าไม่ไม่ค่อยถูกกันเหม็นขี้หน้าเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยต้องใส่ตัวนี้แค่ฉีดก่อนออกจากบ้านแต่ขอให้ฉีดทุกวันนะจึ๊กเดียวเท่านั้นเองติดกระเป๋าไว้ก็ได้สมมติว่าไม่อยากฉีดที่ตัวจีดฉีดที่ข้าวของที่เราจะเอาไปวันนั้นก็ได้นะคะผ่านพิธีพราหมณ์มาแล้วจากประเทศอินเดียแค่ขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นถูกมากๆเลยแล้วก็อยากให้มันจับต้องได้ทุกคนเลยนะจ๊ะแล้วสำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆโอเคมาดูกันดีกว่าว่า Adventure Time เนี่ยเขาจะบอกอะไรกับเราวันนี้อืมโอ้โหฟาดฟันกันมาเลยไปตีกับใครมาคะเพื่อนๆไปออกสงครามออกศึกอะไรกับใครมาคะพัดรู้สึกว่าเนี่ยจัดเต็มจัดหนักค่ะทะเลาะกันแบบว่าจัดเต็มมีคำพูดไม่ดีใส่กันมีการกระแนะกระแหนมีการแซะกันเนี่ยอ่าเป็นไปได้นะโอ้โหเพื่อนๆไปเจออะไรกันมาเนี่ยแล้วก็เงียบกันไปเลยอืมด่ากันเสร็จแล้วก็เงียบกันไปเลยมีอย่างนี้ด้วยนะไม่พูดกันโอ้โหเจ็บปวดจริงๆนะวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมเพื่อนๆแบบพลังงานโหดขนาดนี้แพทหายไปไม่กี่วันเนี่ยโอ้โหกลับมาผึ่งพลังงานแบบโหดรุนแรงเลยแล้วก็เหงากันทั้งคู่รู้สึกว่าผิดหวังรู้สึกว่ามันแย่ด้วยกันไปทั้งคู่อะหลังจากที่ทะเลาะกันหลังจากที่มีปากเสียงหรือว่าอะไรพวกเนี้ยอืมเขาเนี่ย คิดคิดว่าอยากจะมาง้อเหมือนกันนะ แต่ส่วนคุณเนี่ย ไม่อยากให้เขากลับมาง้อแล้ว บอกไปไป ไปลงนรก ที่รัก <laughs> ประมาณนั้นเลย อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะไปแล้ว ฉันจะไปมีชีวิตที่ดีแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน อะไรอย่างนี้เลยนะเนี่ย แพทว่าเขาจะง้อนะ เขาจะง้อ บางคนเป็นคู่แต่งงานกันแล้ว แล้วก็แบบว่าเป็น เป็นคนที่มีความสัมพันธ์แบบว่าบางคนแต่งงาน บางคนอยู่กินฉันผัวเมียแฟนแบบหลายๆปีกันแล้วอะไรเงี้ย มันมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นะ เออ ตอนนี้เขาเหมือนกับยัง ยังชั่งใจอยู่ อืม ยังชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงกับเหตุการณ์นี้ อันนี้เป็นความรู้สึกของเขานะคะ จะเอายังไงกับเหตุการณ์นี้ เพราะว่าที่ทะเลาะกันไปมันรุนแรง เขาอึดอัดนะ เขาอึดอัด คุณก็บอก คุณก็อึดอัดเหมือนกันจ้า มันมีความอึดอัดอยู่ในนั้น อยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณแบบว่าจัดใหญ่ไฟกระพริบไปอะนะ อืม แต่เขาก็ยังไม่ไปไหนนะ เขายังรอคุณอยู่อย่างนั้นอะ อืม แพทมีความรู้สึกว่าสำหรับกองนี้นะคะ หรือว่า episode นี้นะคะ แพทว่ายังไม่ไปไหน แต่ถามว่าเจ็บปวดไหม เจ็บปวด อึดอัดไหม อึดอัด มีทางออกให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ไหม หรือว่ามีทางออกให้กับเรื่องราวที่ทะเลาะกันไปไหม ยังไม่มี ถึงได้เป็นไพ่สอง สอง สอง wands Two of Wands ไง มัน มันเป็นแบบว่ายัง ยังชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไง เขายังคิดไม่ค่อยออก คนนี้เขาคิดช้านะ เพื่อนๆ คู่กรณีของเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวจะมีการมาปรึกษา เดี๋ยวจะมีการมาคุยกัน เดี๋ยวจะมีการแบบว่าต่อรองตกลงอะไรกัน มีการติดต่อกันเข้ามา มีการต่อรองตกลงกันแน่นอน แพทมีความรู้สึกว่า เนาะ ตอนนี้เขา เขาพยายามไปฮีลตัวเอง บางคนชอบดื่มชอบดื่มนะ คนของคุณเนี่ย ถ้า ถ้ามีเพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงไปคุยกับเพื่อนสนิทว่าจะเอายังไงดี อาจจะไปคุยกับญาติญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ เขามีรู้สึกความรู้สึกว่า คุณแอบโหดนะ คราวเนี้ย คุณเหมือนคนที่อยู่ได้โดยไม่มีเขาแล้ว แล้วก็แอบโหด แอบเอาจริง แอบไม่ได้อยากจะมีเขาแล้วอะ แอบอยากเดินออกไปจริงๆแล้วกับความสัมพันธ์นี้ คือเริ่มไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้ บางคนอยู่ห่างไกลกันด้วยนะ บางคนเป็นต่างชาติ บางคน เอ่อ อยู่คนละประเทศ คนละทวีป หรือว่าคนละจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนาะ อย่า อย่าลืมนะคะ การดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ จะ จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแน่นอน Queen of Cup เขา เขาแอบหวังหวังใจนิดนึงนะ ตอนนี้เขาก็เหงาเหงาแหละ โดนคุณเขี่ยออกไปเนี่ย เขาเหงาเหงาแหละ เขาแอบแบบว่าเศร้าๆนิดนึง แต่ก็แอบจะหวังใจนะว่าเดี๋ยวคุณจะมาใจดีให้กับเขาอีกครั้ง คุณก็น่าจะใจอ่อนให้กับเขาอีกครั้ง เพราะคุณใจอ่อนบ่อยๆ คุณใจอ่อนซ้ำๆซากๆ ซากๆ ซ้ำๆ แต่คุณเริ่มอึดอัดกับเขานะ คุณอยากไปหาเงินหาทอง คุณอยากแบบว่าทำตัวให้มีคุณค่า คุณอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคลุมเครือ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่น่ารักก็ตาม แพทมีความรู้สึกว่าเนี่ยเขาคุณ คุณ คุณเริ่มไม่ไหวกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ คุณเจ็บปวดมากๆกับความสัมพันธ์นี้อะ คุณเบื่อหน่ายความจำเจ คุณเบื่อหน่ายไอ้เรื่องวนๆ เรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ที่คุยกันแล้วคุยกันอีก แพทมีความรู้สึกว่าปัญหาที่คุณไปคุยกันคราวนี้ คือหรือทะเลาะกันคราวนี้ มันไม่ใช่ปัญหาใหม่ๆ มันเป็นปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่แบบว่า อืม บางคนไปจับโป๊ะได้ว่าเขาโกหก ว่าเขาหลอก ว่าเขาไม่จริงใจ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เออ คุณอยากจะแบบ คุณเหนื่อยเต็มกลืนละ คุณเหนื่อย คุณอยากจะอยู่เฉยๆ คุณอยากจะอยู่แบบว่าตัวคนเดียวอย่ามายุ่งกับฉัน อย่างเงี้ย คุณอยากจะแบบว่า เออ แบบมีคุณค่าทำอะไรได้ด้วยตัวเอง คุณเจ็บมาเยอะมาก คนนี้สร้างบาดแผล คนคู่กรณีของคุณอะสร้างบาดแผลหรือว่าสร้างวีรกรรมไว้เยอะมากๆ ถามว่าเขาอยากง้อไหม เขาอยากง้อนะเนี่ย คุณเป็นคนเก่งมากๆในชีวิตของเขา คุณเป็น เดอะสตาร์ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่คนคนนี้จะหาได้แล้ว อืม เก่งมากๆ คอยช่วยเหลือเขาในทุกทาง บางคนเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยนะ ใน ในสายงานสายอาชีพของคุณนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง แต่ว่า โอ้โห คุณเก่งนะ แต่มาเจอคนคนนี้แล้วคุณเหมือนคนไปไม่เป็น เออ เหมือนคนไปไม่เป็น เหมือนว่าคุณไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อไป คุณ คุณเหนื่อยอะ เขาทำให้ความสัมพันธ์มันอึดอัด แล้วก็มันไม่มีทางออก อืม คุณรู้สึกว่าทางออกทางเดียวตอนนี้คือ คือ คือเงียบกันไปก่อน หรือว่าออกจากกันไปก่อนเนี่ย อืม คุณเริ่มงอนมากๆนะ แพทก็ยังสงสัยว่าถ้าเกิดเขามาง้อจริงๆเนี่ย คุณจะยอมเขาหรือเปล่า คุณจะยอมให้เขากลับเข้ามาหรือเปล่า แพทเริ่ม เริ่มไม่ค่อยแน่ใจนะ ว่าคุณจะยอมไหมหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าคุณก็เล่นบทโหด แต่เขาก็อะ เขาก็มั่นใจในตัวเอง เขาก็จะมีแบบจุดที่แบบว่า เหมือนมาง้อคุณมา มาจับจุดคุณได้ เขาเขามีความมั่นใจของเขาตรงนั้นนะ อ่ะ แพทก็ แพทก็ให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินแล้วกัน นะ ว่า ว่า เนี่ย เขามาง้อคุณแน่นอน มาง้อคุณแน่นอน เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่ชีวิตเขาจะเจอแล้ว ถ้าเขายังฉลาดน้อยที่จะไปเลือกคนอื่นหรือออกไปจากชีวิตคุณเนี่ย ก็ไปเหอะ เนาะ เพราะว่าเขาจะไม่มีวันเจอคนที่ดีอย่างคุณ เขาจะเจอแต่ความผิดหวัง ถ้าเขาไปเลือกคนผิดๆ ถ้าเขาไปเลือกคนอื่นที่มันไม่ดีต่อเขา อาจจะหลงผิด อืม คนหลงผิดก็ได้นะเนี่ย เขาจะรู้ว่าความมั่นคงนั่นไง วันหนึ่งเขาจะรู้ว่าความมั่นคงและรักแท้หน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็สิ่งที่เขาเคยมีอยู่ตลอดตลอดกับคุณเนี่ย มันคือความมั่นคงและมันคือความรักแท้และมันคือความการให้ที่เสียสละจริงๆจากคุณ เขาจะวันหนึ่งเขาจะรู้อะ อืม คนนี้แอบไม่น่ารักกับคุณจริงๆนะ ลองมาดู Angel Answer ว่ามีอะไรที่จะบอกคุณบ้างนะคะ เผื่อมีไกด์อะไรให้คุณ Listening to your intuition โอเค Improve your health Angel Answer เนี่ยบอกให้คุณดูแลตัวเองก่อน ดูแลสุขภาพของตัวเองก่อนนะคะ สุขภาพทั้งใจ สุขภาพทั้งกายของตัวเองก่อน เพราะว่ามันสำคัญมากๆ ถ้าเรายังไม่เข้มแข็ง ยังไม่แข็งแรง เราจะไปสู้รบกับสิ่งอื่นๆ หรือคนอื่นๆที่เข้ามาไม่ได้เลย เนี่ย Angel Answer ค่อนข้าง ค่อนข้างจะเน้นเรื่องนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าให้ฟังเสียงในใจของคุณว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ไม่ว่าจะเอาเขาคืนมา หรือว่าจะปล่อยเขาไป ให้ฟังเสียงในใจของคุณ คุณเองรู้คำตอบแล้วอยู่ในใจนั่นเองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบคลิปของแพทวันนี้นะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ใครอยากติดต่อเข้ามาทางนี้ก็ได้เลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ